สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้าน 168 bike อีกเช่นเคยนะครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊กไบค์มือ 2 ทุกรุ่นนะครับ วันนี้ผมพามารีวิวเจ้า Ninja 250 นะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับคันนี้ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ 115,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้บริษัทเดียวนะครับเป็นบริษัทกรุงศรีบิ๊กไบค์นะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 17,250 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ 20,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวลอง รถคันนี้นะครับของแต่งก็จะมีชิวหน้านะครับมี ปลอกแฮนด์นะครับ มีท่อนะครับ แล้วก็มีไล่น็อตมานะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้นะครับรหัสติดต่อนะครับรหัส 39 นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับ ออกรถกับทางร้านเราไปนะครับรับประกันเครื่องยนต์1เดือนหรือ 1,000 กิโลเมตรนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้าน 68 bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ